สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าอาหารข้าวกล่องมันบูดนะครับเราเคยสังเกตไหมเวลาบางทีเราไปสั่งข้าวมานะครับ มันมีกลิ่นบูดเรารู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำงานมาเนี่ยนะเราจะมาพูดสาเหตุคร่าวๆให้ฟังว่าที่มันบูดเนี่ยมันอาจจะเกิดจากหนึ่งตัวข้าวเองนะครับบางทีบางร้านนี่ก็ทำไว้นานชั่วโมงนะครับอยากจะทำตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้ส่งมันก็ช้า มันก็ตัวข้าวมันจะเกิดการบูดอันที่สองนะ อาจจะหาเกี่ยวกับพวกเป็นพวกกะทินะครับ กะทิเนี่ยถ้านานชั่วโมงมันจะบูดนะครับ อันที่3ผลไม้บางอย่าง เช่นพวก แตงโมสับปะรดพวกนี้นะครับ เป็นข้อควรระวังที่จะ ไม่เอามาใส่ในข้าวกล่องเพราะตัวสับปะรดเนี่ยมันมีความมีรสเปรี้ยวนะมันจะทำให้อาหารไม่บูดได้ง่ายหรือจะเป็นแตงโมก็เหมือนกัน แตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะ ถ้าใส่ไปในกล่องนะครับ สักพักจะมีอาการกลิ่นที่ไม่น่ารับประทานนะครับ อันที่4ก็อาจจะเป็นพวกอาหารที่เป็นส่วนประกอบของการยำนะฮะอย่างเช่น อาหารที่ประกอบไปด้วยหอมแดง พวกหอมกระเทียม พวกตะไคร้พวกนี้นะครับ ถ้าอยู่รวมกันนานๆนะครับ อาจจะทำให้ปัญหาเรื่องบูดได้นะครับ อันที่4พอเราไปส่งเสร็จแล้วนะครับ บางทีบางงานไม่มีเจ้าของงานไม่มีมาดูนะครับ อาจจะไปวางทับซ้อนกันมากๆ หรือไปตากแดดนะครับ จะทำให้มันบูดได้ง่ายนะครับ อันนี้คือข้อควรระวัง ที่เรามาแก้ปัญหาว่าถ้าเกิดเราจะไม่เกิดนี่ยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นบางทีเวลาการทำข้าวกล่องที่อาจจะต้อง ทำเร็วเกินไปก็ไม่ได้นะครับ บางทีนานชั่วโมงเกินไป จะทำให้มันบูด อันที่2นะครับหลีกเลี่ยงพวกส่วนประกอบของพวกกะทินะอาหารที่เป็นกะทิเนี่ย ด้วยความที่ข้าวกล่องมันอยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ มันจะเกิดการอับบูดได้ง่ายนะครับ อันที่3หลีกเลี่ยงพวกผลไม้บางอย่าง เช่นผลไม้พวกแตงโม นะครับ แตงโมหรืออาจจะเป็นพวกสับปะรดผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมากๆนะครับ พอมาอยู่รวมกันหลายๆอย่างบางทีอาจจะใส่เป็นผลไม้รวมนะครับ มันจะเกิดการบูด อันที่4พยายามกับข้าวที่เป็นส่วนประกอบที่มีการยำ ถ้ามีพวกหอมอะไรพวกนี้ต้องระวังนะครับจะทำให้มันบูดง่ายหลีกเลี่ยงพวกนี้ และสุดท้ายนี่คือเมื่อไปส่งเสร็จแล้วนะครับ การเก็บรักษาเมื่อคนไปวางเนี่ยอย่าวางซ้อนกันหลายชั้นแล้วให้มันที่มันโล่งๆนะฮะ ถ้าเป็นไปได้วางไว้ในห้องแอร์หรือในที่ร่มอย่าไปวางตากแดดนะครับ ทุกคนเสร็จแล้วทุกคนก็จะกินอาหารที่ไม่บูดนะสุขภาพดีนะครับ มีเกร็ดความรู้อะไรมาเรามาแนะนำแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ